ตัว Code Editor สำหรับ Solidity นะครับก็จะเป็นตัว Remix เราสามารถเข้ามาที่ www.remix-project.org นะครับ แล้วก็เลือกใช้งานตัว Editor ตัวนี้นะครับ โดยสามารถใช้แบบออนไลน์ หรือว่าสามารถดาวน์โหลดเป็น Desktop App แบบนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบออนไลน์เราก็สามารถใช้งานนะครับ ผ่านเว็บ remix.ethereum.org แบบนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดนะครับเราสามารถดาวน์โหลดเป็น Desktop App ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปนี้ก็จะมีฟีเจอร์ plugin ตัวนี้นะครับ ให้เราสามารถเลือกนะครับดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้ ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นอันบนนะครับก็จะเป็น workspace ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ครับไฟล์ Solidity ของเรา ตัว contract นะครับโฟลเดอร์ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้าง workspace หรือว่าโฟลเดอร์ขึ้นมาก็กดไปที่บวก แล้วก็สร้างนะครับ workspace ขึ้นมา ด้านล่างนะครับมันก็จะมีตัว compiler นะครับ compiler ตัวนี้ก็เป็นการประมวลนะครับ ประมวลตัว smart contract หรือว่าโค้ดที่เราเขียนเนี่ย Solidity นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัว deploy ครับตัว deploy แล้วก็ run transaction ตัวนี้มันก็จะให้เลือก environment หรือว่าแพลตฟอร์มที่เราต้องการ run ตัวนี้มันจะเป็น JavaScript VM หรือว่า Virtual Machine ก็จะเป็น environment แบบสำหรับเอาไว้ test นั่นเอง ในตัวของ Solidity Compiler นะครับ เราสามารถเลือกเวอร์ชันของตัว Compiler ได้นะครับ ตัวนี้เวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็น 0.8.13 แล้วก็ตัวนี้เลือกภาษาเป็น Solidity ในส่วนของด้านล่างเนี่ย กดมาที่เกียร์ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกธีมได้ สมมติเราต้องการเปลี่ยนธีมเป็นสีขาว เราก็กดไปที่ Light ก็จะได้สีขาวขึ้นมา ผมก็จะเลือกไปที่ตัว black นะครับ black dark ตัวนี้ แล้วก็ที่ plug ตัวนี้ก็จะเป็นตัว plug in นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะมาสร้างตัว contract แบบง่ายๆกันนะครับ โดยผมก็จะสร้างไฟล์นะครับ ขึ้นมา โดยกดไปที่ create new file ปุ๊บ แล้วเราก็ตั้งชื่อตามที่เราชอบ ผมจะตั้งชื่อว่า solid app dot ใส่นามสกุลไปด้วยนะครับ ก็คือ sol จากนั้นขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะสร้างครับ เราจำเป็นที่จะต้องใส่ตัว license ให้มันก่อน license ที่จะใส่ก็คือจะเป็นตัว spdx-license-identifier MIT แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา compile แล้วก็ run ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาเป็น warning ลำดับถัดมาเราก็จะใส่ตัวเวอร์ชันของ Solidity เราก็จะขึ้นต้นด้วย pragma แบบนี้ แล้วก็ Solidity ตามด้วยนะครับ ตัวเวอร์ชันก็คือ 0.8.13 อันนี้เป็นเวอร์ชันว่าล่าสุดครับ เราสามารถเข้าไปดูได้ที่ตัวแท็บ compiler แล้วก็เลือกเวอร์ชันนะครับล่าสุดที่เราต้องการ เสร็จแล้วการสร้าง contract ก็ขึ้นต้นด้วยตัว contract แบบนี้ แล้วก็ใส่ชื่อ contract ไป ผมจะพิมพ์ชื่อว่า hello world แล้วก็ใส่วงเล็บเปิดปิดนะครับ จากนั้นสมมติว่าเราจะให้มัน print คำว่า hello world ออกมา ผมก็จะใส่อันดับแรกเนี่ยจะใส่ตัว string แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นชนิดของ data ก็คือ string แล้วก็ใส่การมองเห็นก็คือ public แบบนี้นะครับ เพื่อให้มันสามารถมองเห็นได้ จากนั้นเราก็ใส่ชื่อตัวแปร string ที่เราต้องการกำหนดเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมกำหนดว่า greeting ก็แล้วกันแบบนี้นะครับ แล้วก็มีค่าเท่ากับตัวนะครับตัว data ที่เราต้องการให้มันโชว์ก็คือคำว่า hello world อันนี้คือวิธีการคล้ายๆกับภาษาอื่นก็คือให้มันสั่ง print หรือว่าแสดงคำ hello world ออกมา จากนั้นนะครับเราก็ compile เข้าไปที่แท็บ Solidity กด compile หรือว่ากด Ctrl S ก็ได้ แล้วก็ไปที่ตัว deploy ครับเข้าไปที่ตัว deploy แล้วก็กด deploy เลย จากนั้นเราลงมาด้านล่างมาที่ตัว contract เรากดตัว greeting ตัวนี้ มันก็จะขึ้นมา hello world นะครับ